โอ้ยเช้าแล้วเนี่ยไปทำงานดีกว่า เอาเฮ้ยฝนตกอีกโอ้โห ฝนแรงจังวะ เดี๋ยวเก็บใส่กล่องก่อน โอเค โอ้โหฝนตกอีกพระเจ้าช่วย รีบไปทำงานดีกว่า อืม โอเคถึงแล้วสถานีตำรวจ โอ้ยฝนตกหนักจริงเลย Police Station เฮ้ย เออสวัสดีครับมีงานอะไรให้ผมทำหรือเปล่า มีอยู่งานหนึ่งนะคือการเป็นยาม เป็นยามเนี่ยนะ โอ้โห เป็นยามเนี่ยนะ พอดีว่านายยังไม่มียศนะนายเลยต้องทำงานนี้เดี๋ยวผมจะรับงานนี้ก็ได้ ไปละ ไปกินอาหารดีกว่า อะไรวะเนี่ยได้เป็นยามแล้วเนี่ยโอ้โห อยากจะรับรับคดียิงคน <laughs> ไม่ใช่แล้วเป็นตำรวจ โอเค เอาแบบเออขอ แฮมเบอร์เกอร์หนึ่งแล้วก็น้ำอีกหนึ่งครับ
ได้ครับ
อืม
ตอนนี้ไปนั่งรอที่โต๊ะก่อน
ขอบคุณมาก โอเคเดี๋ยวนั่งรอก่อน
เออคุณครับเมนูได้แล้วครับ เชิญมาด้วย
อ๋อเมนูได้แล้วเนี่ยอืม เบอร์เกอร์สามบาท สี่บาทโอเค สี่บาท โอเค โอเคไปแล้วขอบคุณมากครับ ไปทำงานดีกว่าเดี๋ยวทำงานสาย ไม่อยากเชื่อว่าจะเป็นแค่ยามโอ้ my god เอาเว้ยเอาสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
อ๋อมาทำอะไรครับเนี่ยมาเดินเล่นเหรอครับ
อ่าอ๋อใช่ครับมาเดินเดินครับ
อ๋อครับโชคดีครับผม
ครับครับ
โอ้โหนี่คงเป็นเมืองคนรวยสินะ อือหือบ้านหรูทั้งนั้นเลยนี่วะเป็นหมู่บ้านคนรวย คุณครับคุณครับเฮ้ย เฮ้ยคุณครับ เอาอะไรครับคุณใช่ยามที่ย้ายเข้ามาใหม่หรือเปล่าครับอ๋อใช่ครับพอดีว่าผมเป็นยามมาใหม่นะครับที่ต้องมาดูแลหมู่บ้านนี้ งั้นก็ช่วยดูแลหมู่บ้านนี้ด้วยนะครับครับผมเดี๋ยวผมจะทำหน้าที่ให้เต็มที่เลย ครับ โอเคไปแล้วครับ อืม เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันมีทางเชื่อมต่อกับ พื้นที่สาธารณะด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห โอเคเดี๋ยวเดินต่อดีกว่า เฮ้ยมีนี่ด้วย เออถังขยะ อืม โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะ เอาละเดี๋ยวเราก็คงต้องดูที่นี่จนกว่าจะมืดแล้วสินะ ไม่ใช่สิ <coughs> พูดผิดพูดผิด ต้องอยู่ที่นี่จนกว่า จะมืด แล้วค่อยไปพัก อืม โอเค เดินลาดตระเวนมาสักพักแล้ว ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วสินะเนี่ย เดี๋ยวจะเดินอีกรอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านไปนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ไปถามเขาว่าเปลี่ยนขอเปลี่ยนภารกิจได้ไหม ไม่อยากเป็นยามแล้ว อยากจะไปจับผู้ร้าย โอ้พระเจ้าดวงอาทิตย์สวยมากเลยวันนี้ โอเค งั้นกลับก่อนแล้วกัน เฮ้ย กลับบ้านไปพักก่อนดีกว่า เอาเว้ยคุณครับ
โอ้ดีครับ
โอ้ยังไม่กลับบ้านครับมืดขนาดนี้แล้ว
อ๋อผมกำลังคุยกับเพื่อนอยู่นะ
อ๋อคุยกับเพื่อนนะ กลับด้วยนะครับ ระวังตัวด้วย
โอเคครับ
เฮ้ยกลับบ้านไปนอนดีกว่า อะไรเตือนไว้เฮีย ช่างมัน เดี๋ยวลงคลิปไปฮะ บี สอง โอเค อืม อาหารไม่ได้กินเก็บ เก็บก่อน ไม่น่าบูดมั้ง เก็บก่อน แก้ด้วย โอเค เออทีนี้ก็ได้เวลานอนแล้ว
อืมหืมหืมหืมไปดีกว่านะ อืมบ้านไหนนี่เหรอ อืมเฮ้ยบ้านอย่างนี้ดีเองนะ เออได้เวลาแล้ว โอ้มาถึงแล้ว เฮ้ยเจ้าของบ้านอยู่ดีเลย เฮ้ยเจ้าขวานเนี่ย โอ้ย โอ้ยได้เงินของเฮ้ยไปดีกว่า
ไป ไป ไปทำงานต่อดีกว่า เฮ้ย ทีวีเปิดค้างไว้นี่หว่า ปิดไปก่อน โอเค เฮ้ย กดผิดกด ไปดีกว่า ทำงาน สวัสดีครับ ผมรับงานครับ มีงานอะไรหรือเปล่า
เฝ้ายามเหมือนเมื่อวานเนี่ย
ฮะ เฝ้ายามอีกแล้วเหรอ หมายความว่ายังไงเนี่ย ผมเพิ่งไปเฝ้ามาเมื่อวานนี้นะ
เหมือนว่าหมู่บ้านนั้นจะถูกปล้นอ่ะ
เป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย ผมว่าผมก็เฝ้าดีแล้วนะ
นายก็ลองไปคุย
อืมได้ได้เดี๋ยวผมจะไป
กับหมู่บ้านนั้นดูสิ
ที่หมู่บ้านนะดู พระเจ้าช่วย หมู่บ้านโดนขโมยอะไรอย่างเงี้ย โดนขโมยอย่างนั้นเหรอเนี่ย เป็นไปได้ยังไงกัน ฉันว่าฉันก็เฝ้าดีแล้วนะ อืม เอ้า สวัสดีครับ บ้านคุณหรือเปล่าที่โดนปล้น ใช่แล้วล่ะ บ้านฉันแหละที่โดนปล้น อืม อย่างนั้นเองครับ เพราะว่าผมก็เฝ้าดีแล้วนะเมื่อวานเนี่ย ได้ครับ เดี๋ยวผมจะจับตัวพวกมัน เดี๋ยวผมจะจับตัวมันมาให้ได้ รับประกันเลย เราต้องหาตัวมันให้เจอว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่ ฮีเจ้าโจรนี่มันร้าย เอาละ มืดแล้วสินะ ต้องรอไอ้โจรนั้นมา มันคงต้องมาปล้นอีกแน่นอน แอบที่ไหนดี อืม เฮ้ย ตรงนี้ดีกว่า โอเค เนียนแน่นอน เอาละ โจรมันคงไม่มาหรอกมั้ง
น่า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  เฮ้ยบ้านหลังนี้บ้านนี้คงใหญ่ๆแน่นอนเลยเราได้เวลาแล้วสินะ มาแล้ว
โอเค มันเข้าไปแล้วใช่ไหม เตรียมปืนก่อน
อืม เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย บ้านนี้ไม่ค่อยมีอืมเฮ้ยเจอแล้ว โอ้ทองไม่มีโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหยุดนะ ยกมือขึ้น หยุด เอาละ ค่อยๆถอย ทิ้งทองลงมา ทิ้งทองมา
เฮ้ย
เร็วเข้า
นี่ครับเฮ้ย
ดีมาก แกคือคนที่มาปล้นบ้านหลังนั้นใช่ไหม
เฮ้ยไม่ใช่ผมครับอีกคนนึง
บอกมา
เฮ้ยก็ได้ครับผมผมเองครับ
ดีมาก ตามฉันมา อย่าตุกติกอะ ถ้าตุกติกก็นายจะรู้ว่าจะโดนอะไร อืม เออไม่จะเป็นตำรวจแล้วโคตรมันเลย อะไร ขำอะไร ฮะ
ไม่ได้ข
ขำอะไร ฮะ ฮะ
อโทษพี่
ไป นั่นแหละดีมาก วิ่งไป ไปสถานีตำรวจดูใช่ไหมมันอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ครับ
ไม่ ไม่รู้เหรอ ฮะ ลงน้ำทำไม
อ่านมาครับ
บอกว่าลงน้ำทำไม ฮะ นั่นแหละดีมาก เอาล่ะ ผมจับโจรได้แล้วนะ แต่โจรที่มันบุกเข้ามาที่หมู่บ้านนั่นแหละ คราวนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้วล่ะ ว่าหัวหน้าเรียกพบนายน่ะ โอเค ผมจะไปคุยกับหัวหน้านะ เรียกพบผมแล้วครับหัวหน้า ฉันจะเลื่อนยศให้นายนะฮะจริงเหรอ จะเลื่อนยศอย่างนั้นเหรอครับ โอ้ ขอบคุณมากครับผม โอ้โห สุดยอดมาก ได้เลื่อนยศแล้วเว้ย ได้เลื่อนยศสักที ในที่สุด
พิรุธอะไร ฉันไม่เคยมีพิรุธกับใครนะ
วันนี้ก็ไปนอนได้สบายใจแล้ว ไปนอนดีกว่า